โอเคนะครับ ก็สวัสดีน้องๆ ทุกคนนะครับ อยู่กับพี่ซิมอน ก็เมื่อวานนะครับ ก็ได้อัปเดตมานะครับ โอ้ย เป็นหวัดไม่สบาย ไม่ได้เป็นโควิดนะ <laughs> คือเมื่อวานเขาอัปเดตมาเกี่ยวกับเรื่องวันโกหกของชาวต่างชาตินะครับ เขาก็ได้อัพพวกสัตว์ใหม่เข้ามานะครับ ก็ไปหาเอานะครับ พี่ไม่ได้สอนนะครับ มีคลิปคนอื่นสอนเยอะแยะนะครับ ก็วันนี้พี่ก็จะมีอะไรให้ดูนะครับ พอดีพี่เปิดได้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวก่อนจะขึ้นรูป เดี๋ยวพี่จะเฉลยนะครับ พอดีพี่ไปได้ตัวนี้มา เฮ้ย เจ๋งไหมล่ะ บีเฟนนะครับ สเต็งวีนะครับ พี่เปิดได้จริงนะครับ เดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปให้ดูนะครับ พี่ได้แคปไว้แล้วแหละ เมื่อกี้เลย ได้เมื่อกี้เลยนะครับ ในที่สุดนะครับ ในที่สุดก็ได้แล้วนะครับ ดีใจมากเลยนะครับ ดีใจมาก โอ้ย ชื่นใจ จริงๆ เป็นครั้งแรกที่ชื่นใจอะไรแบบนี้มาก <laughs> มากเลยนะครับ ก็มีน้องอยู่สองคนนะครับ ในห้องตอนนี้ ห้องวีนะครับ คอยให้กำลังใจในการเปิดนะครับ นี่ เอาบ้าง ไอ้ฟอยจะเอาบ้าง <laughs> ก็หมดไปก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ 1 ทีนะครับ รอบแรก 300 ใช่ป่ะ รอบที่สอง 600 รอบนี้เปิดไปเมื่อกี้ล่าสุด ฟาร์มได้ 300 B ก็ไป 30 B ก็ได้เลยนะครับ ได้เลย โอเค ถ้าใครอยากเข้ามาชมก็ห้องพี่นะครับ พี่จะไม่ให้ยืมนะครับ ยังไม่ให้ยืมนะครับ ยังไม่ใช่ตอนนี้ โอเค แล้วเจอกันในห้อง บ๊ายบาย วันนี้ดวงดีนะครับ